เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าตาฝาดชัวร์ อืม เหมือนไส้หมาปากซอยไล่ขับกัดอยู่ได้ทีเราจะได้ขับเตะมันก็วิ่งหนี อืมอืมเตะหมาไม่ได้เตะรั้วแล้วกัน เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย เฮ้ย มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่าหรือว่าเราตาฝาดไปคงไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยเหมือนมันมีเสียงอะไร ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าตาฝาดชัวร์ โอ้ อืมอากาศก็ร้อน แล้วก็รู้สึกมีอะไรตามข้างหลังมาก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยวันนี้มีมวยคู่เอกนี่หว่าเขาทรายกันซี่เจอกับบัวขาว อืมเออ ต่อยสิ เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าที่เราเห็นเมื่อกี้จะเป็น เฮ้ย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 อย่าเข้ามาไอ้ผีชิวแมวเฮ้ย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 ไอ้ผีชิวแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุคุงพี่นุคุงพี่นุคุง ผมเองผมเองจูเนียร์จูเนียร์นี่เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเอ้าโหอะไรวะ เล่นเกมก็แพ้พ่อก็ไม่รักจีบสาวก็ไม่ติดโอ้ย น่าเบื่อจังเลยเนี่ย เฮ้ยหาอะไรเล่นดีวะพี่นุคุงใกล้จะกลับมาแล้วนี่เฮ้ยหาอะไรแกล้งดีวะอืมเฮ้ยมีผ้าห่มอยู่พอดีเลยเออ อ๋อรู้แล้วแกล้งเป็นผีผ้าห่มดีกว่าอ่า นี่ อย่างนี้พี่นุคุงต้องกลัวจนฉี่ราดแน่ๆเลยไปดักรอดีกว่า จูเนียร์ไงโอ้อะไรวะพี่ผมแกล้งแค่เนี้ยแกล้งแค่นี้ก็
เฮ้ย แล้วมาแกล้งพี่ทำไมเนี่ย
เอาก็เหงาอ่ะไม่มีใครเล่นด้วยกับผมเลยอ่ะ
โอ้โห รู้ว่าเนี่ยพี่จะหัวใจวายเนี่ย
โอ้แกล้งแค่นิดเดียวทำกลัวไปได้โอ
แกล้งเหรอ้
อะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษครับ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 
แกล้งเหรอ แกล้งพี่เหรอ อืม อย่าให้ถึงทีพี่บ้างแล้วกันจะแกล้งคืนให้เข็ดเลยอืม